เป็นเล็บขบจนอักเสบนะคะ จากการที่เป็นเล็บขบแล้วก็ตัดเล็บขบตัวเอง ตัดไม่โดนเล็บค่ะ ไปโดน หนังด้านข้างนิ้วเท้าค่ะทำให้เป็นแผลแล้วก็เล็บที่ขบก็ไม่ออก เกิดการกดทับเวลาเราก้าวเดิน ก็ยิ่งทำให้อาการเล็บขบอักเสบหนักเข้าไปอีกนะคะ วันนี้มาให้ทางร้านเราได้ตัดเล็บขบออกให้ ที่เห็นแดงๆไม่ใช่เล็บนะคะ เป็นเนื้อที่ตัดเองค่ะ ลุ้นเอาใจช่วยเจ้าของเล็บนะคะ ส่งกำลังใจช่วยเจ้าของเล็บ นี่นะคะ เล็บที่ตัดไม่ออก ชิ้นใหญ่มากๆค่ะ ตัดเล็บขบนี่ถ้าไม่ออกนี่บอกเลยว่าอักเสบนะคะ ซึ่งการตัดเล็บขบตัดเองไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเจ็บแล้วก็ เราก็จะหยุด แล้วก็การนั่งไม่ได้องศาอุปกรณ์เข้าไม่ถึงโคนเล็บนะคะ ยิ่งทำให้ เป็นปัญหาเลยค่ะ เล็บขบค่ะ